สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของหนูนะคะก็จะมานำเสนอเรื่องการฟื้นฟูศิลปวิทยาและการสำรวจทางทะเลค่ะ การฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะความหมายของการฟื้นฟูศิลปวิทยาเนี่ยหมายถึง ไอตัวการฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะเป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นการฟื้นฟูและรักษางานศิลปะจากการเสื่อมสภาพหรือความเสียหายที่เกิดจากปัจจัยต่างๆค่ะเช่นอายุการผุกร่อนสภาพอากาศหรือการเกิดภัยธรรมชาติค่ะซึ่งการฟื้นฟูนี้นะคะมักจะใช้ทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการวิเคราะห์และรักษางานศิลปะให้คงอยู่ในสภาพที่เหมือนเดิมมากที่สุดนะคะ
ค่ะสำหรับความสำคัญของการฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะ ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการรักษามรดกทางวัฒนธรรม เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเนี่ยยังสามารถที่จะศึกษา แล้วก็สัมผัสถึงงานศิลปะที่มีคุณค่าได้ค่ะ ข้อที่สองจะเป็นเรื่องของการศึกษาผ่านงานศิลปะค่ะ เพราะว่างานศิลปะมักจะสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมของยุคสมัยนั้นได้ ข้อที่สามนะคะจะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะในภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญหายค่ะ เพราะว่า เอ่อมันจะช่วยให้ศิลปะเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็สืบทอดไปยังคนรุ่นต่อไป
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระบวนการฟื้นฟูศิลปวิทยาค่ะหนึ่งนะคะก็คือการประเมินสภาพของงานศิลปะค่ะสองนะคะคือการวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายค่ะสามนะคะคือการใช้เทคนิคต่างๆเช่นการเคลือบการทาสีใหม่การซ่อมแซมโครงสร้างการฟื้นฟูสีหรือภาพเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เช่นการถ่ายภาพเอ็กซเรย์หรือการวิเคราะห์สารเคมีค่ะ
สำรวจทางทะเลนะคะ การสำรวจความหมายของสำรวจทางทะเลเนี่ยก็คือการค้นคว้าหรือว่าวิเคราะห์พื้นที่ข้างล่างของทะเล เช่นการวัดลักษณะของพื้นที่ทะเล ศึกษาสิ่งแวดล้อมตรวจสอบว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมต่างๆ โดยการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยี ค่ะ ความสำคัญของการสำรวจทางทะเลเนี่ยก็คือ จะช่วยให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ ซึ่งเป็น สิ่งที่นำไปสู่การอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล แล้วก็การเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง การเพิ่มลดของอุณหภูมิน้ำทะเล หรือว่าแหล่งทรัพยากรทางทะเลที่เราจะสามารถไปหาแหล่งพลังงานที่เอามาใช้ เช่นน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจทางทะเลนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น เรือสำรวจใช้ในการวัดลักษณะของพื้นที่ทะเล หรือว่าสำรวจสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ระบบ จี พี เอส หรือว่าเทคโนโลยีนำทางก็จะช่วยระบุพิกัด แล้วก็ติดตามเส้นทางของเรือค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สำรวจอื่นๆ เช่น สัญญาณโซน่าหรือว่าการเก็บตัวอย่างขึ้นมาสำรวจ หรือว่าการใช้โดรนในการสำรวจค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ การฟื้นฟูศิลปวิทยาและการสำรวจทางทะเลในมุมมองร่วมนะคะ การสำรวจทางทะเลมีความสัมพันธ์ในด้านการค้นหาซากเรือโบราณหรือสิ่งประดิษฐ์ที่สูญหายจากการจมลงในทะเลนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของเออเป็นส่วนหนึ่งนะคะของมรดกทางวัฒนธรรมที่สามารถฟื้นฟูและรักษาไว้ได้ค่ะ เพราะว่า เออเขาจะสำรวจซากเรือนะคะ ที่จมลงไปนะคะเอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ค่ะ เพื่อการศึกษาแล้วก็ฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานหรือแสดงในพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ตัวอย่างการฟื้นฟูศิลปวิทยาผ่านการสำรวจทางทะเล มีการค้นพบซากเรือหรือว่าพวกโบราณวัตถุในทะเลที่มีอายุหลายร้อยปีค่ะ ซึ่งสามารถฟื้นฟูให้กลับมามีสภาพที่สมบูรณ์ได้นะคะ โดยการใช้พวกเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสำรวจแล้วก็นำใช้ในการเก็บรักษาค่ะ มีการสร้างพิพิธภัณฑ์ใต้ทะเลนะคะ เช่น พิพิธภัณฑ์ที่มีการจัดแสดงซากเรือหรือว่าพวกซากของโบราณที่พบในทะเลเป็นต้นค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ